โสมแดงแรงฤทธิ์ช่วยพิชิตความยากจนทุกคนหลายคนให้หลุดพ้นการเป็นหนี้ชี้ทางให้รวยเป็นตัวช่วยให้ชีวิตอยู่ดีกินดีเป็นเศรษฐีมีสตางค์ก่อนเคยยากจนหนี้สินล้นจนท่วมหัวจิตใจมองมัวเลี้ยงครอบครัวอย่างสิ้นหวังเหมือนมีเทวดาทรงผ่อนหลีกหน้ามาชี้ทางจุดไฟ สว่างส่องหนทางให้หากิน ทำนาทำไรกำลีกำไรไม่เคยมี ยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้เคยคิดตายหนีหนี้สินขาดทุนทุกปีจนแทบไม่มี จะกินนอนน้ำตารินเหมือนคนสิ้นแล้วปัญญาคุณเก่านำพาได้พบพันนาเนตรเบิกปลาบันประเสริฐจึงเกิดขึ้นในชีวาส่งโสมแดงให้ไปใส่ข้าวในนาผลผลิตออกมาเพิ่มคุณค่ามหาศาลทั้งขายทั้งใช้เลยแนะนำให้เพื่อนชาวนาลดปุ๋ยลดยาหันมาใช้โสมแดงกันเพราะที่มีเงินเหลือชีวิตลูกเมียจึงสำราญมีรถมีบ้านโสมแดงให้ฉันได้จริงๆ คุณเก่านำพาได้พบพันนาเนตรเบิกปลาบันประเสริฐจึงเกิดขึ้นในชีวาส่งโสมแดงให้ไปใส่ข้าวในนา ผลผลิตออกมาเพิ่มคุณค่ามหาศาลทั้งขายทั้งใช้และแนะนำให้
ครับสวัสดีครับนะ เช้านี้ที่จังหวัดชลบุรีนะครับที่เห็นโดยรอบนี้คือสวนขนุนนะครับ พันทองประเสริฐนะของพี่เขาประมาณ10ไร่นะ700กว่าต้นโอ้โหดกมากๆและใช้ควิกของเราด้วยนะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณพี่ก็เลยนะครับว่าใช้ควิกแล้วดียังไงนะครับสวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่แนะนำตัวเองนิดนึงชื่ออะไรครับ
ชื่อกิตนาพรหมจันทร์ค่ะ
ครับที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
อำเภอพนัสนิคม
ครับจังหวัด
จังหวัดชลบุรี
ชลบุรีนี้ตำบลอะไรครับพี่
ตำบลหนองเหียง
หนองเหียงนะครับเยี่ยมเลยคุณพี่นะครับเสื้อแดงคนสวยครับชื่ออะไรครับดูยืนพิงขนุนเลย
ชนชยาค่ะ ชนชยาพรหมเสนค่ะ
ครับเยี่ยมเลยเนาะขนุนทั้งหมดเนี่ยไอ กี่ไร่ครับเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย
ก็ประมาณ10 ไร่
10 ไร่เนาะกี่ต้นนะครับคุณพี่
ประมาณ700-800 ต้น
700-800 ต้นเลยทีเดียวนะครับที่เห็นว่าดกมากๆเลยเห็นแล้วตื่นเต้นขนลุกเลยอะนะเอางี้แล้วกันพี่ตอนนี้ขนุนที่เห็นเนี่ยกี่ปีแล้วครับอายุของเขา
7 ปี
7 ปีเนาะครับที่เห็น ดกๆแบบเนี้ยนะไออายุของลูกเขาประมาณเท่าไหร่ละ
ก็อันนี้ประมาณเดือนกว่าเนาะ
อ๋อเนี่ยเดือนกว่า
ค่ะ
อ๋อแล้วก็อย่างนี้นะครับหรือเท่ากัน
อันนี้ประมาณเท่ากันรุ่นเดียวกันอันนี้มันจะออกไล่รุ่นมา
อ๋อ พันธุ์อะไรนะครับเนี่ย
ทองประเสริฐ
ทองประเสริฐโอ้โหดูแล้วดกทุกต้นเลยเนาะครับเอางี้นะครับพี่ตอนนี้ใช้ ขนุนแปลงนี้ทั้งหมด10 ไร่ใช้ควิกด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช้ยังไงครับเนี่ยตอนใช้เยอะไหม
ก็ประมาณ500 ซีซีต่อน้ำ1,000 ลิตร
ควิก500 ซีซีต่อน้ำ 1,000 ลิตร
ต่อน้ำ 1,000 ลิตร
นะครับเท่ากับประมาณ10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะตามข้างกล่องเป๊ะเลยนะครับแล้วใช้ฉีดไปนานหรือยังครับ
ก็ฉีดไปประมาณวันที่31 สิงหา
31 สิงหาวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับคุณพี่
25 26
25 กันยา
25 กันยาถ้า 16 23 กันยาถ้า16ก็จำแม่น
23 กันยา
<laughs> นะวันนี้23 กันยาก็คือฉีดไปแล้วเกือบเดือนเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ครับแล้วหลังจากฉีดแล้วเป็นไงบ้างเท่าที่พี่ดูสังเกตดู
ก็ดูว่าลูกมันโตเร็ว
ครับ
แล้วก็ เนี่ยผิวมันก็ดีผิวมันก็เขียว
ผิวเขียวนะ ผิวก็เขียวดี
อ๋อ
เป็นมันเลยไหมเขียว
เหรออ๋ออย่างนี้ถือว่าดีใช่ไหมคุณพี่อ๋อ
ต้องผิวเขียว
ต้องผิวเขียวเท่านั้นถึงจะ
ลูกโตผิวเขียว
อืม อ๋อครับ
ไปส่งจีนไงส่งนอกอ่ะ
อ๋อขนุนที่
นี่ส่งนอกนะ
เหรอ
เนี่ยต้องมาตรฐานผิวเขียวลูกโต
โอ้ผิวเขียวลูกโตครับกล้องซูมมาใกล้ไหม
ส่วนนี้ส่งนอกทั้งนั้นเลย
อ๋อนี่ส่งนอกส่งจีนเหรอครับเนี่ย
จ้าส่งจีน
โอ้